สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Health Guru by WE Marketplace นะครับ ผมเทเลอร์จาก WE Fitness Society สาขาเอสพลานาดแครายนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาแชร์เทคนิคนะฮะการจะเป็นผู้ฝึกสอนส่วนบุคคลที่ดี องค์ประกอบเบื้องต้นนะครับมีอะไรบ้างนะครับ ข้อที่ 1สำคัญที่สุดเลยในการเป็น personal trainer นะครับก็คือ knowledge หรือความรู้นะครับที่เราต้องมีนะครับเพื่อที่เราจะสอนหรือ support สมาชิกที่เขามีปัญหาด้านสุขภาพ หรืออยากจะพัฒนารูปร่างนะครับ ข้อที่2ก็คือในเรื่องของตัวความใส่ใจนะครับ เพราะนั้นเราก็เปรียบเสมือนครูคนหนึ่งนะครับที่ต้องใส่ใจนักเรียน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวการแนะนำการทานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโปรแกรมที่ยืดหยุ่นหรือว่าโปรแกรมที่สามารถฝึกด้วยตัวเองที่บ้านได้นะครับ ตรงนี้ก็ต้องเป็นองค์ประกอบที่ควรจะมีนั่นเองนะครับผมพูดถึงข้อที่3นะครับสำหรับการเป็น personal trainer ที่ดีนะครับ ก็คือเรื่องของสรีระหรือหุ่นที่ต้องเป็นตัวอย่างให้กับสมาชิกหรือผู้ที่รักสุขภาพ แน่นอนครับ เราเป็นผู้ฝึกสอนเราก็ต้องเป็น role model ให้กับ คนที่เราจะฝึกสอนหรือ train เขานั่นเองนะครับ ส่วนนี้เป็นส่วนสำคัญก็คือเทรนเนอร์นะครับต้องออกกำลังกายให้นะครับเป็นตัวอย่างให้กับสมาชิกด้วยนะครับ ข้อที่4นะครับก็คือเรื่องของความตรงต่อเวลานั่นเอง หลายๆคนก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าการตรงต่อเวลานะครับ ก็จะเป็นส่วนที่ทำให้รู้สึกว่าการ train นะครับมีเรื่องของตัวประสิทธิภาพ หรือว่าจะทำให้เรานะครับอาจจะเริ่มการ train ได้ตรงเวลาหรือเลิกได้ตรงเวลานั่นเอง เพราะนั้นการ plan โปรแกรมนะครับก็จะเกิดประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้น และส่วนนี้นะครับก็คือส่วนหนึ่งนะครับจากประสบการณ์ที่ทางเทเลอร์เองนะครับได้เจอมาเกือบ 10 ปีนะครับผม เพราะนั้นตรงนี้อันนี้คือส่วนหนึ่งนะครับ ตอนนี้ครับทาง WE Marketplace เองนะครับก็จะมีเหมือนโปรแกรมฝึกสอน Personal Trainer ออนไลน์หรือหลักสูตรพัฒนาตัวเองสำหรับบุคคลที่สนใจในการพัฒนาตัวเอง หรือองค์กรที่อยากจะพัฒนาบุคลากรในองค์กรของท่านนะครับ ก็สามารถ มาเยี่ยมชมนะครับที่ออนไลน์ WE Marketplace ในหลักสูตรที่ท่านสนใจนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นส่วนที่อยากจะฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ WE Marketplace นี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ